สะใภ้ไชน่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสะใภ้ไชน่านะคะ ตอนนี้นะคะคือเป็นช่วงที่บีมกำลัง อยากกินอาหารแปลกๆ หลาย ๆ อย่างนะคะ อาหารไทยแปลกๆ วันนี้บีมก็อยากกินส้มตำทุกคน อยากกินมากแบบอยากกินอะ <laughs> แต่ว่าส้มตำที่บีมกินนะปกตินะคะ ตอนที่บีมอยู่ไทยเนี่ยก็เป็นแบบตำไทยนะ แล้วก็บีมไม่กินปลาร้านะคะ ไม่กินปูไทย ปูเค็ม ปูดองอะไรเงี้ย แล้วก็หอยดองอะไรเงี้ยไม่กินเลยนะคะ อาหารที่มีกลิ่นแรงๆเนี่ยบีมจะไม่กินนะคะ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว เช่นพวกทุเรียนกะปิปลาร้านะคะ คือไม่กินเลย ซึ่งปกติแล้วอะที่บ้านบีมนะ แม่ป้ายายอะไรเงี้ยเขาก็ทำนะคะ เขาก็ทำกินกันปกติ แล้วก็ที่บ้านบีมเนี่ยเขาจะมีเชื้อสายลาวนะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าบีมเป็นลาวปลอม <laughs> เพราะว่าบีมไม่เคยกินของพวกนี้เลย เรื่องของส้มตำเนี่ยคือบีมไม่ค่อยเป็นคนที่ need ส้มตำมากเท่าไหร่ มันจะมี feel แบบเพื่อนบางคนตอนที่เราอยู่มหาลัยเพื่อนบางคนเขาจะแบบว่ามึงวันนี้อยากกินส้มตำเปรี้ยวปากมากเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าบีมกินยำนะ แต่ส้มตำก็คือไม่ค่อยกินนะคะ แล้วก็อยู่ดีๆก็อยากกินนะทุกคน คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบอยู่ไทยอ่ะมันเห็นจนเคยชิน แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยคือมันเป็นของที่หายากมาก คือแบบหาทั่วไปไม่ได้นะคะ ก็คืออะไรที่ง่าย ๆ ก็ไม่ชอบนะคะ ก็จะมาชอบกินอะไรที่ยากๆนะคะ วันนี้ก็เลยเราจะมาทำส้มตำนะคะ ซึ่งเป็นการทำส้มตำครั้งแรกของมิมด้วยนะคะ ตอนนี้สามีกำลังออกไปเอาของมาก่อนนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญของเรานั่นเองนะ
ดุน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 
<laughs> แกะออกมาแล้วไม่ใช่แล้วก็เกิดจะ
อะไรไม่ใช่
ตลกกว่านี้ เย้ เย้ เรามีครกเป็นของตัวเองแล้วกูกู
เรียกว่าอะไรนะ
ครก
ครบ
中文叫什么ไม่ใช่อันนี้ เอาอันนี้ลง
เหรอ อืม
และนี่นะคะก็คือน้องครกจ้า เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ คือครกเนี่ยตอนที่บิมจะมาจีนเมื่อ 6-7 เดือนที่แล้วนะบิมคิดว่าบิมน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 เดือนบิมก็เลยคิดว่าบิมอาจจะเอาครกมาอยู่ที่บ้าน แต่ว่าบิมก็ไม่ได้เอามา เพราะว่าตอนนั้นเรายุ่งงานมากแล้วก็รีบนะคะ ไม่ได้เตรียมตัวก็เลยไม่ได้เอาครกมาค่ะทุกคน แล้วเราก็ไปเปิดในเถาเป่าหาซื้อเถาเป่าจีนมีทุกอย่างจริงๆนะทุกคน แล้วก็เราก็ได้ครกไม้มานะคะ ซึ่ง บิมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไม้อะไรนะ แต่ว่าหน้าตามันก็น่าจะดูใช้ได้นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำส้มตำรอดหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเตรียมตัวนี้ก่อนเลย มะละกอนะคะหมูกวานะคะ ตัวนี้ที่จีนอ่ะหาซื้อยากมาก เพราะว่ามันจะมีแต่ มะละกอสุกที่เขากินเป็นผลไม้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็ไปดั้นด้นมาจนได้เป็นมะละกอดิบอันนี้นะคะ มีมีดอันนี้นะคะ คือตอนแรกอะบิมอยากสับใช่ไหม แต่ว่าบิมกลัวว่า สับจะโดนมือตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่เคยสับมะละกอมาก่อน เดี๋ยวเราจะต้องลองเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือเป็นมีดที่บิมได้มาจากโรงงานที่เขาส่งออกอิตาลีที่บิมไปดูของให้ลูกค้ามานะคะ ก็จะมีในเซ็ตก็จะมีตัวนี้นะคะ เอาไว้แบบว่าทำเป็นลายๆ แล้วก็อันนี้คือขูดเป็นเส้นนะคะ แล้วก็อันนี้ขูดเรียบๆ เดี๋ยวเราปอกเปลือกก่อนเลยค่ะ ยางเขาค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยทุกคน ยางมะละกอเยอะมาก เสร็จปุ๊บนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองขูดกันว่ามันจะเป็นเส้นไหมอะไรยังไงนะคะ จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะทุกคน นี่ อ๋อข้างในเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสุกหรือยังวะเนี่ย <laughs> ลองสับดู สับมันดูน่ากินกว่านะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือมะละกอกระจายเต็มครัวไปหมดแล้ว ทุกคนมันแบบ อะไรวะเนี่ย มะละกอกระจายเต็มไปหมดเลยบิมซื้อมา10หยวนจะได้กินแค่2หยวนปะเนี่ย นี่ทุกคนเราได้มะละกอมาแล้วนะคะ นี่คือมะละกอขูด มะละกอฝอย มะละกอสับปนกัน <laughs> ก็มา เรามีลูกมือช่วยแกะกระเทียมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาคั่วถั่วลิสงกันนะคะ นี่คือถั่วลิสงที่เราคั่วเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็ทีนี้เรามาเลือกนะคะ บางอันมันมีไหม้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทิ้งไปนะ แล้วก็อันที่มันเป็นเปลือกๆนะคะ เหนื่อยกว่าไปซื้อเขากินอีกอันเนี้ย คุณรู้ไหมว่าทำส้มตำมันยากขนาดนี้
ไม่รู้ครับ
แต่ว่าเราทำครั้งหนึ่งถั่วเราจะเก็บไว้กินได้นานนะ ประมาณแบบ1อาทิตย์อะไรเงี้ย
หรอ
ใช่
จริงหรอ
หรอจริงอะ
น่าสนใจจังเลย
เขาชาร์จถ้วยละ30อ่ะ ก็อย่าไปงอนเขาเลยนะคะ ก็จ่ายไป มาอยู่จีนนี่คือถ้วยละ150ก็ยังจะซื้อเลย แมวมารอกินข้าว
อยากกินไหมอยากกินไหม
ไปกินส้มตำเหรอ นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถั่ว มะละกอ มะนาว น้ำปลา แล้วก็อันนี้นะคะ แครอท มะเขือเทศ กระเทียมพริกนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ คนเราก็กำลังจะเริ่มตำกันแล้วค่ะ ชุดพ็อปและอาหารต่างๆ วันนี้ไม่ได้มีการเข้ากันใดๆนะคะ อันนี้กำลังจะตำส้มตำไทยตามเพลงส้มตำนะคะ ตำพริกกับกระเทียมให้ยอดเยี่ยมถึงใจนะคะ มาพริกนะคะ แล้วก็กระเทียมพริกก่อนเอาสัก4 เม็ดละกันไม่ต้องเผ็ดมากนะคะวันนี้จะให้เพื่อนกินด้วยเพื่อนคนจีนนะคะ แล้วก็กระเทียม 4-5 กลีบพอนะคะ
ส้มตำ
ใช่พริกมันขึ้นจมูก
เมื่อก่อนพี่เห็นใน YouTube เขามีปุกนุ่มใหญ่มากแล้วก็ ใช่ไหม
น้องไม่มีนมเหมือนเขาทำยังไงดี
ไม่เป็นไร
พริกกับกระเทียมให้ยอดเยี่ยมถึงใจ น้ำตาลทรายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามีนะคะก็คือใส่ น้ำตาลปี๊บไปด้วย ตอนเด็กๆอ่ะจะมีเพลงส้มตำมาเก๋ๆเอาอะไรก่อนดีวะ
มะนาว
มะนาวก่อน
น้ำปลาน้ำตาลสาย
น้ำตาลทรายใช่น้ำปลาน้ำมะนาวสัก3 ช้อนแล้วกันนะคะกำลังดีแล้วก็ <laughs> ไม่เปรี้ยวแล้วก็น้ำปลา2 ช้อนก่อนไม่เค็มเติมได้ เสร็จปุ๊บน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ เอาสัก กี่ช้อนดีอะ น้ำตาลปี๊บเอา น้ำตาลปี๊บจริงๆอันนี้น้ำตาลปี๊บเอาไว้ทำขนมนะแต่ว่า
โอ้โหมันน้ำตาลเยอะขนาดนี้เหรอ
เยอะอะไรแค่1 ช้อนเองเนี่ย
โอ้โห
น้องคิดว่าหวานไม่พอแน่นอน
กินส้มตำหรือว่ากินน้ำตาล
โอ้ยน้องเหนื่อยวะ
โอ้โห
เผ็ดไหม
อืมแพงมาก
ไม่เผ็ดพริกแค่4 เม็ดเอง
โอ้โห
วิมจะบอกนะว่าตอนที่วิมอยู่ที่เนี่ยคือวิมไปดูเป็นคนที่กินเผ็ดมากนะแบบกินเผ็ดเก่งกว่าทุกคนในบ้านเลยนะคะแต่ตอนที่วิมอยู่ไทยนะอยู่กับกลุ่มเพื่อนอะคือวิมเป็นคนที่ไม่ได้กินเผ็ดเลยนะถ้ากินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยพริกขี้หนู2 เม็ด3 เม็ดก็คือเต็มที่ละอันนี้คือเลเวลความเผ็ดของวิมนะแต่มาอยู่ที่นี่คือคนแบบหนักกว่านะ ดื้อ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  ตืดตืดตืดปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปเขาบอกว่าต้องปรุงรสให้แซ่บก่อนนะคะก็คือเราต้องชิมก่อนว่ารสชาติได้หรือยัง ส้ม เผ็ดเผ็ด เผ็ดอยู่เผ็ดมันเปรี้ยวมากเราต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม น้ำตาลนี่อาจจะไม่พอนะน้ำตาลทรายมันไหมปลายซ่าหางอยู่มั้ย ใส่ไป
โอ้โห
1 ช้อน ไม่หวานหรอก เผ็ดมากจริงๆถ้าไม่หวานมันจะเผ็ดนะ
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
จริง
น้ำปลาไปนิดนึง น่าจะประมาณนี้แหละได้แล้ว ปุ๊บใส่มะละกอลงไปค่ะมะละกอ เหมือนส้มตำแล้วเนี่ย มีแล้วแล้วก็ปุ๊บก็เหมือนส้มตำเลย มันต้องเป็นแบบ
Tomato ต้องใส่ไหม
ใส่แต่ว่า เราต้อง
มะเขือเทศ
ใช่ใช่ต้องคนคนด้วย แล้วก็ใส่ prop นิดนึงแครอทมีก็ใส่ไม่มีก็ใส่
Carrot
ใช่เราเรียกว่าแครอท
เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ใช่ใช่ภาษาไทยมาจากภาษาอังกฤษมาจากคำว่าแครอทก็เดี๋ยวเราใส่อะไรอีกอะ
โอเคโอเค Pepper
ไม่ใช่ pepper พอแล้วไหม
garlic garlic
ก็อยู่นะเนี่ยเราดูจากคลิปมาเราต้องปาดข้างคลิป
ไม่เคยทานเหรอ
ไม่เคยทำน้องไม่เคยทำเคยแต่แบบดูป้าทำแม่ทำอะไรเงี้ยทำเองไม่เคยทำโอ้ย มันดีอ่ะหน้าตามันดูดีมากเลยอ่ะ
โอ้
เสร็จปุ๊บทุกคนตอนนี้เราเริ่มแบบเริ่มเข้าที่ละมันไม่ต้องตำแล้วไหมน้องกลัวมันมะละกอมัน <laughs> กลิ่นตี
ไอ้ที่
เสร็จปุ๊บเราใส่ถั่วลิสงที่เราแบบคั่วไว้นะคะ ใส่ไปเลยแล้วชอบกินถั่ว จะกินได้ไหมเนี่ยครกเนี้ย ไปเอาจานมา ว้าวแบบ หน้าตาก็ส้มตำอยู่ด้วยเนี่ย ส้มตำไทยบายสะใภ้ไชน่า เดี๋ยวเราไปลองกินกันดีกว่าว่าแบบมันจะเลิศไหมปะ ตรึงตรึง เรามาลองกินกันดีกว่า <laughs> น้อง เฮ้ยทุกคน มันไม่ได้แย่เด้อ ก็ขอชื่อทำส้มตำครั้งแรกไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตนี้นะทุกคนเป็นว่ามีพรสวรรค์ว่ะ <laughs> เฮ้ย คนไทยต่างแดนอะถึงชอบทำส้มตำหรือว่ากินส้มตำมันอร่อยจริงๆทุกคน แต่การที่ไม่ได้กินส้มตำมาประมาณแบบจะครึ่งปีค่อนปีได้แล้ว มากินครั้งนี้โคตรอร่อยอะ อยากกินกับโค้กอะแต่กินไม่ได้อะ กลัวเผ็ดเหรอ นะว่ามันเผ็ดนิดนึงแต่ว่ามันอร่อยมาก กิน อร่อยไหม
โอ้โห
เผ็ดเหรอ อร่อยไหม
อร่อยครับ
นี่เราก็กำลังแบบโอ้โหสิว แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกับญาติๆที่บ้านนะคะ ขับรถขับรถ คนคือบีมคิดว่าเขาแค่แบบว่ามากินข้าวกันเฉยๆ แต่ว่าความจริงก็คือเป็นแบบงานเลี้ยงจ้า นี่คือเรื่องในโอกาสที่หลานชายนะคะ เป็น ลูกของน้องสาวแม่นะคะ คนหนึ่งที่เขาแบบสอบติดมหาลัยแบบมหาลัยดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่ามากินข้าวกันคือคนเยอะมากทุกคน
คนจีนเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรน่ายินดีในครอบครัวเนี่ยเขาก็ชวนคนมากินข้าวนะคะ อันนี้ก็คือชวนมาทั้งหมู่บ้านเลยเป็นเนื่องในโอกาสที่หลานชายเนี่ยสอบติดวิทยาลัยทหาร แล้วก็ เกี่ยวกับพวกกองทัพอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นมหาลัยที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มากินข้าวกันนะคะ วัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่ไปกินข้าวในร้านอาหารหรือว่างานเลี้ยงที่จีนเนี่ยแล้วถ้าเจอคนสูบบุหรี่เนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นเรื่องปกติเห็นไหมว่าพ่อสามีเนี่ยก็เหน็บบุหรี่ไปที่หูเลยนะคะ แล้วก็ทุกโต๊ะนะคะ โต๊ะจีนเนี่ยเขาจะมี อีเปาเยียนนะคะ หรือว่าบุหรี่เนี่ยวางไว้ทุกโต๊ะเลยนะคะ โต๊ะละ1ซองเป็นเหมือนแบบเหล้าเบียร์แบบนี้เลยนะคะ เมนูที่ล่อน้ำลายบีมวันนี้นะคะ ก็คือตกปกกีนะคะ ผัดปูนะคะ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าคนท้องเนี่ยห้ามกินปูเด็ดขาดนะคะ ไม่ใช่แค่ห้ามกินนะคะ คือห้ามจับเลยนะ เป็นความเชื่อของคนจีนนะคะ ก็เลยกำไปตกที่สามีแทนนะคะ เขาก็กินปูแทนนะ แล้วก็อาหารนะคะ ที่จีนเนี่ยเขาจะเป็นส่วนมากในเวลากินนะคะ จะเป็นโต๊ะหมุนๆแบบนี้นะทุกคน แล้วก็คือกับข้าวเนี่ยต้องให้พูนๆนะคะ ให้จานซ้อนๆกันแสดงถึงความมีฐานะนั่นเองค่ะ